อีกแล้วงั้นเหรอว้าย สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง SwiftieCraftmer เช่นเคยนะคะทุกคนว้าวและก็วันนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะคะ แต่ว่า Minecraft ในวันนี้ไม่ธรรมดา เพราะว่า Minecraft ในวันนี้เอาชีวิตรอดแต่บล็อกแรกทุกบล็อกนะคะ จะกลายเป็นลักกี้บล็อกมา เราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นยังไงสำหรับ Datapack ตัวนี้เอ้าเมื่อกี้บุ๋มเผลอไปกด screenshot ได้ยังไงกันเนี่ย ตอนนี้บุ๋มเกิดมาเจอกับหมู่บ้านพอดีนะคะ พอเราเจอแร่นะคะ มันจะกลายเป็นลักกี้บล็อกแบบนี้โอ้ย oh my god เดี๋ยวก่อน บุ๋มว่าบุ๋มควรจะไปแบบตัดไม้ก่อนนะคะ แต่ว่าความแบบว่าเห่อของบุ๋มยังไม่สิ้นสุดไง ขอไอ้นี่ต่ออีกสักหน่อยว้ายเอาตัวนี้ก่อนเลย <laughs> แล้วบุ๋มจะรอดได้ยังไงกันเนี่ย โอเค oh my god มันคือสิ่งนี้นะคะปึ๊บ มันมีแค่2อย่าง TNT กับของดีสุดๆ โอ้ นั่นไงล่ะ อ๋อ ตรงนี้มีถ่านหินอีกพอดีเลย ได้หมวกค่ะ โอ้ของ OP โอ้ย อะไรอ่ะ โอ้มา อ้าว แล้วตอนนั้นบุ๋มเปิดได้ของดีๆอ่ะ อ๋อ ลืมไปมันระเบิดไอ้นั่นออกมา ไม่เป็นไรทุกคน เราเจอสิ่งที่อยู่ใกล้ๆเราแล้ว อันนี้เป็น Enchant Punch 1 นะคะ อุ้ย อีกแล้ว <laughs> อีกแล้ว ขอของ OP ว้าย ดีดีดีระเบิด Oh my god ต่อไปก็มาสิ่งนี้ โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ยติดสถานะตาบอด อะไร อะไร โอ้โห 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 เอาใหญ่เลย เรียบร้อย การเดียนค่ะทุกคน ไม่ต้องสงสัยเลย บุ๋มว่าบุ๋มควรกลับไปที่หมู่บ้านก่อนนะคะตัวนี้ ตอนแรกเราก็เข้าใจว่ามันจะเป็นของ OP ทั้งนั้นไง <laughs> พอเปิดมาเท่านั้นแหละ โอ้โห มาทุกอย่างที่เป็นลักกี้บล็อกจริงๆ นอนก่อนเลย โอ้ นี่ไงมีอาหารนิดหน่อย พอเก็บไว้กินได้ แล้วก็ในนี้มันน่าจะมีของนิดนึงนะ ปกติในหมู่บ้าน นั่นไง มีจริงๆด้วย แล้วก็มีสิ่งนี้ที่ทำให้เราทำประตู Nether ได้ เยี่ยมไปเลย โอ้ยอีกแล้ว อีกแล้ว อีกแล้ว ทุกคน โอ้โห โอ้โห แมงมุม แมงมุมเยอะมาก ตายอีกแล้วทุกคน <laughs> อะไรกันเนี่ย อ้าว ค่ำอีกแล้ว <laughs> โอ้โหเอานอนก็นอน งงมาก ตื่นมาก็ค่ำ ตื่นมาก็ค่ำ โอ้ แถวนี้มีหิมะเยอะเลยแฮะ เก็บไปหน่อยละกัน โอเค แล้วก็มาเจอสิ่งนี้ โอ้ โอ้ โอ้โหหวัดดีหวัดดี Mister Rainbow <laughs> แล้วเราก็เจอสิ่งนี้แต่มันยังไม่พอนะ ไหนขุดต่อเซ โอ้ได้ Eye of Ender มาแล้วก็ได้ตรีศูนย์เทพนะคะ อีกแล้วหรือนี่ โอ้โห <laughs> แล้วมันเป็นระเบิดอะทุกคนคิดดู มาตรงนี้ก็ยังมีอีกนิดนึงแล้วโอ้อุปกรณ์เพชร นี่สิ่งที่ต้องมาคืออย่างนี้ค่ะทุกคน โอเคอย่าไปเปิดใกล้มากว้าย ตกใจหมดเลยไหมล่ะ ออกมาเป็น lucky potion โอ้โห lucky ลบเลยเหรอ มี lucky บวกด้วยแฮะ ฝั่งนี้ดีกว่าบวก โอเค โอ้คุกกี้ อะไรเนี่ย คนควันน่ากลัวแล้วเนี่ย ปิ๊บ โอเค คุกกี้นี่คือบวกแล้วถูกต้องไหม อุปกรณ์เหรอ ใส่ชุด โอ้โห ตอนนี้บุ๋มกำลังล่องหนอยู่นะคะ ว้าว ได้เลเวลมาเพิ่มด้วย มาเปิดต่อ อุ้ย ที่ Nether Star มาด้วยแฮะอุ้ยบุ๋มควรจะเก็บไว้สักอย่างนะเนี่ยเผื่อมันแบบ เอาไว้ใช้งานในอนาคตได้ อู้น่ากลัว อุ้ยอุ้ยโอเคอุ้ยนั่นไง slime oh my god oh my god oh my god เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน slime slime น้อยๆตีแค่นิดเดียวก็ตายแล้วค่ะทุกคน ความ lucky เป็นศูนย์ว่างั้น อ่ะ ลองยิงดู โอ้ ได้อยู่นะ ไปซะ โอเค โอเค โอ้โหโดนเอง โอ้ย บางทีความโชคดีมันก็มาพร้อมกับความโชคร้ายเหมือนกันนะคะ มา เราเจออีกแล้วค่ะทุกคน ขอให้รอบนี้ได้ของดีๆบ้าง โอ้ my god ตกใจหมด โอเค โอเค โอ้ น้องแมว เปิดต่อหน่อย อุ้ย creeper ทุกคนหลบแล้ว อุ้ย น้องแมวบุ่มตาย โอ้โอ้ดาบเพชร ดาบเพชร เอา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  โอเค เยี่ยม ว้าย ไม่ น้ำ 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 น้ำอยู่ไหน น้ำ เอ้ย อ้าวอย่าตาย Oh my god โอ้ย โอ้ย รอดเถอะบุ๋มเอ้ย ตัวนี้น้ำจะช่วยชีวิตเราได้อยู่มั้งนะคะทุกคนนะ โอเค ถือว่าการมีถังน้ำช่วยชีวิตเราไว้ในครั้งนี้นะคะ น้ำนี้เราควรมีพกติดตัวไว้นะเนี่ย มีอานมาด้วยแฮะ ถือว่าโชคดี โอ้ อีกแล้วงั้นเหรอ ว้าย บล็อกเต็มไปหมดเลย เอาโอ้โหหนังสือชั้นอะไรอ่ะ มามีแต่ของดีๆ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ถ้าบุ๋มกำลังจะบอกว่าบุ๋มน่าจะเอาคำสั่งไอ้นั่นมาด้วย ของไม่ตกอะค่ะทุกคน เนาะ True ไว้ ต่อจากนี้บุ๋มจะตายแล้วของไม่ตกสักทีนะคะ น่าจะใช้ตั้งแต่แรกๆแล้วเอาจริงๆ <laughs> โอเค ตรงนี้มันก็เป็นไอ้นี่นี่นา เดี๋ยวค่อยลงไปแล้วกัน ตรงนี้มันคืออะไร ห่วยโอ้ตกใจหมดเลย อ้าว ได้ไข่ dragon egg มางงๆนะคะเนี่ย <laughs> เรายังไม่มีเพชรพอที่จะไปไอ้นี่กับนายเลย โอ้ my god โอ้โห ปูดิงอะไรก็ไม่รู้ตกไปแล้วอุ้ยโอเคเป็นพายอุ้ยเฮ้ย obsidian ทำประตู Nether ได้แล้วค่ะตอนนี้ เก็บ potion มาสักหน่อย ได้ดาบจริงๆมาแล้วโอเค อุ้ย ตรงนี้ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่มั้งนะให้นี่ได้อีกแต่ว่าขอห่างๆหน่อยเถอะอุ้ย น่ากลัวนะคะ <laughs> ธนู enchant lucky bow บ๊อบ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  บ๊อบงั้นเหรอบ๊อบเหรอเราก็กลัวนายอยู่นะแต่ว่า อย่าเดินมามากกว่านี้ มันค่อนข้างถึกนะคะเพราะชุดเกราะ โอ้ ดาบโคตรโหดทุกคน ว้ายว้าย อะไรอะ ไม่รู้อะ ว้าย โอ้ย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 เป็นลักกี้บล็อกอันใหญ่มาอีกแล้วอะมันน่ากลัวทุกคนอย่าเพิ่ง อุ้ยอีกแล้วอีกอะไรอะไรอีกเนี่ยโอ้โหเกิดทับซ้อนกันมาเยอะเหลือเกินก็ ไม่มีอุ้ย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 โอ้ยไม่ ทำไงอะฟองน้ำก็ไม่มีโอ้ my god โอ้ my god บุ๋มว่ายน้ำบุ๋มต้องว่ายน้ำบุ๋มต้องว่ายน้ำออกไป <gasps> เกือบตาย โอ้ my god <gasps> โชคดีอะไรขนาดนั้น ตอนนี้สิ่งที่เราอยากได้มันหาไม่เจอเลยอะทุกคนโอเคเริ่มปฏิบัติการหาขุดอะไรได้แล้วนะคะตอนนี้ <laughs> เฮ้ยแล้วตกลงมาเจ็บเลยมาดีเหล็ก เหล็กก็จะกลายเป็นสีนี้ เรียบร้อย <laughs> ขอที่ขุดนะจ้าเอา มิสามารถขุดเหล็กได้แบบทั่วไปนอกจากรอคอยของที่มันจะ drop มาให้ ธนูแล้วเหรอเรามีหรือยังเก็บของใส่ชุดไปก่อน <gasps> ธนูเทพเหรอ อันนี้ว้าวอันนี้ดีกว่าเยอะเลยแฮะเก็บไป โอ้ ได้ Eye of Ender มาเพิ่มนะคะแบบนี้แล้วก็มีลุ้นไป The End ด้วยสิคะทุกคนถูกต้องไหม โอ้ my god อุ้ยอะไรอ่ะ เพชร โอเคสวัสดีบ๊อบ เราช่วยนายนะ แต่ว่าเราไม่มีที่ขุดอีกแล้วทุกคนเราต้องหาที่ขุดให้ได้เลยตอนนี้ เปิดไม่กล้าเปิดเลยอยากขอเปิดอันอื่นก่อนได้ไหม <laughs> มันไอเนี่ยเอาอีกแล้ว โอ้ my god อ่ะอันนี้ดีนี่ดี อ้าวนี่ไงบุ๋มได้ที่ขุดไอ้นี่มาสักทีแล้วนะคะแล้วก็ ถ้าเป็นไปได้เราเก็บไอ้พวกนี้ไป มันบุ๋มจำได้ว่าบุ๋มเคยมีอยู่ข้างบนตอนนั้นที่เราตาย นี่เพชรมาอีกแล้วเจ๊ทำชุดเกราะเพชรได้อีกไม่นานนี้แน่นอนนะคะ ปูดิง มาลองเปิดฝั่งนี้แล้ววิ่งค่ะวิ่งวิ่งทุกคน จะระเบิดไหมจะระเบิดไหม อุ้ย หูแตกกันเลยทีเดียว อ้าว <laughs> บั๊กเหรอ โอเค drop เลย มันมองไม่ค่อยเห็นอะไรแล้วค่ะทุกคนตอนนี้ บุ๋มว่าบุ๋มสามารถทับคิวแล้วกลับบ้านตอนนี้ได้เลย เพราะว่าของเรามันก็ไม่นี่ละ มาทุกคนนอนกัน โอเค สิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือทำประตูไป Nether กันค่ะ 1 2 ปึ๊บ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  เรียบร้อย ต่อไปก็ต้องหาแร่ไอ้นั่นนิดหน่อยนะคะ นั่นก็คือ gravel แต่ต้องหาริมน้ำอะค่ะ ตอนนี้ โอเค พูดถึงน้ำบุ๋มมาเจอน้ำแล้วนะคะ ขอแค่ flint อันเดียว อ่ะ เจอแล้ว มา เรารีบกลับบ้านดีกว่า ตูดิง จากนั้นเราก็มาทำสิ่งที่เราใฝ่ฝันกันค่ะ นั่นก็คือบูดิงเรียบร้อย โอเคทุกคนต่อไปเราอยู่นะ <laughs> บุ๋มบังไอ้นี่ไว้ก่อนปึ๊บ ต่อไปเดี๋ยวเราไปกันที่ Nether กันดีกว่า เย่และในที่สุดบุ๋มก็มาโผล่กันที่ Nether นะคะทุกคนพร้อมกับเจอ lucky block เต็มไปหมด โอ้โห ทุกคน <laughs> อย่าบอกนะว่าพวกแร่ควอตซ์ก็คือจะกลายเป็น lucky block ทั้งหมด ใช่ไหมว้าอย่าเพิ่ง มาเจอไอ้หมูน้อยนี่ มันไม่น่ารักซะเลยนะ ขอลองขุดสักหน่อย ว้าย slime โอเค เราขอวิ่งไปดูหน่อยว่าพวกแร่ควอตซ์จะกลายเป็นจริงๆไหมอ่ะจริงๆด้วยหวัดดีฮีโร่ villager โอ้ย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 ฉันไม่รักแก ไปเลยฮีโร่ villager ฉันขอขวานหน่อยมา กับที่ขุด อ้าวไม่พอโอ้ยยังไม่จบอีกเหรอ นี่แกยังไม่จบอีกเจ้าหมูน้อยเจ้าหมูน้อยมันยังไม่จบค่ะทุกคน ดูมัน ดูมัน ไหนดูซิว่าอันนี้ดีสักเท่าไหร่กัน เดี๋ยวลองตัดไม้อู้ my god ถือว่าโอเคอยู่นะ ลักกี้บล็อกขุด โอ้ตาบอด บุ๋มตาบอด Oh my god โอ้ my god ฝูงซอมบี้ ฝูงซอมบี้ แอะ เรียบร้อย โอเคค่ะทุกคนก็สำหรับภารกิจในวันนี้ของบุ๋มก็สำเร็จแล้วนะคะ นั่นก็คือการไป Nether เองนะ ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ